ชาวตุลค่ะดวงความรักประจำวันที่ แปด ตุลาคมนะคะ คุณได้ สาม เหรียญนะคะ เขาได้เจ็ดดาบกลับหัวนะคะ วันนี้นะคะอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องลบๆนะคะที่แฟนคุณเคยทำลับหลังคุณนะ เขาจะเลิกทำนะคะ มีการปรับความเข้าใจกันนะ พลังงาน สาม เหรียญนะคะ แปลว่าคุณเนี่ยจะมีโอกาสได้พูดกับเขาแบบเปิดอกนะคะ เคลียร์ถึงปัญหาที่เคยมีต่อกันนะคะไพ่ past life relationship บอกว่าคุณและเขาเป็นเนื้อคู่ในอดีตชาตินะคะ ที่วนกลับมาเจอกันในชาตินี้ จริงอยู่มันอาจจะมีปัญหา มันอาจจะมีดราม่าในความสัมพันธ์ตรงนี้ แต่ว่าเมื่อจบนะคะ หรือว่าผ่านพ้นนะคะ ดราม่าตรงนี้ไปได้คุณสองคนมีโอกาสจะได้ลงเอยกันนะคะ ไม่ต้องไปเป็นห่วงมากนะไพ่ The situation will improve บอกว่าวันนี้นะคะ คุณสองคนได้เคลียร์กันแน่นอน แล้วก็สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะดีขึ้น มันจะคลี่คลายเป็นทิศทางที่คุณสองคนเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะคะ ยังไงก็ดีใจด้วยสำหรับวันนี้นะ